สวัสดีครับ วันนี้พี่หมีซีโน่และทีมงานพาเพื่อนๆขึ้นเหนือมาอบรมการทำสื่อ และสอนการแสดงเบื้องต้น ที่โรงเรียนบ้านโป่งแยงในจังหวัดเชียงใหม่ จะสนุกขนาดไหนนั้นไปชมกันเลย
แตงกวาเป็นอะไรลูกไม่สบายหรือเปล่าอ่ะถ้าไม่ไหวก็ไปนอนพักได้นะ
หนูไม่เป็นไรหรอกแม่ กินพาราเดี๋ยวก็หาย ว่าแต่เราพ่นสารเคมีแบบนี้มันจะดีจริงๆหรอ
มันก็ต้องดีสิลูกดูสิผักเราสวยงามนะแถมขายได้ราคาดีด้วยนะ
เริ่มต้นได้ประชุมกับคณะครูอาจารย์ที่รับผิดชอบในโปรเจกต์นี้ ก่อนที่ข้อสรุปและโจทย์ความต้องการที่จะพัฒนาสื่อทางด้านไหน เราใช้เวลาอบรมและถ่ายทำให้เสร็จภายใน 2 วัน กับโจทย์ 3 เรื่อง 3 สไตล์ โดยใช้นักแสดงคือครูและนักเรียนที่นี่ ก่อนทีมงาน WFN นำโจทย์มาประชุมและวางแผนกันอีกที เพื่อหาแนวทางในการอบรม และสอนการแสดงเบื้องต้น ให้กับครูและนักเรียนที่ไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อนเลย โดยมีน้องแบมน้องปาล์มน้องจานีและน้องไอซ์เป็นผู้ช่วยในครั้งนี้ และเป็นการทำงานที่ท้าทายมากๆเลยทุกคน
เตแม่เตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วนะลูก อย่าออกไปนอกบ้านล่ะ อยู่บ้านเล่นเกมนี่นะ ถ้าหิวก็ลุกขึ้นมากินข้าว พ่อ แม่ฝากลูกด้วยนะ เดี๋ยวแม่ออกไปทำงานแล้ว
เรื่องแรกพูดถึงภัยโซเชียล ในสมัยที่ทุกคนติดเกมและสื่อไม่รู้จักแบ่งเวลาให้เหมาะสมทำให้มีผลต่อสายตาที่จ้องมองมือถือมากเกินไป จนเกิดเป็นเรื่องเตือนภัยต่อทุกคนได้นั่นเอง เรื่องต่อมาพูดถึงครอบครัวที่ใช้ปุ๋ยเคมี ฉีดพ่น ใส่ผักและนำไปขายให้ชาวบ้านกิน
แตงกวา วันนี้เป็นวันเลิกชุมนุมนะ แตงกวาจะเลิกชุมนุมไหนดี
แล้วเธอจะเลือกชุมนุมอะไรล่ะ
ฉันว่าฉันเลือกชุมนุมเกษตรปลอดภัยดีกว่านะ
เกษตรปลอดภัยเหรอแก ฉันก็น่าสนใจนะ เพราะที่บ้านฉันก็ปลูกผักด้วย
นับวันสารเคมีที่ฉีดใส่ผักก็ส่งผลต่อสองแม่ลูกทำให้ล้มป่วยลง
นักเรียนรู้ไหมว่าผักที่มีสารเคมีกับไม่มีสารเคมีมันต่างกันยังไงบ้าง
หนูรู้ค่ะ ผักที่พ่นด้วยสารเคมี ทำให้ผักสวยงามและขายได้ราคาดีด้วยค่ะ
แล้วมีใครรู้บ้างว่าผักปลอดภัยมันหมายความว่ายังไง
หนูรู้ค่ะ ผักที่ไม่พ่นหรือไม่ใส่สารเคมีค่ะ
หลังจากได้รับความรู้จากทางชมรมเกษตร ลูกสาวจึงนำเรื่องไปบอกแม่ แต่แม่นั้นไม่เชื่อว่าผลผลิตจะดีกว่าปุ๋ยเคมี และคงไม่มีอันตรายอย่างที่ลูกบอก แต่หลังจากที่แม่เห็นตัวเองและลูกเริ่มแย่ลงทุกวัน จึงลองหันไปใช้ปุ๋ยที่ไม่ใส่สารเคมี ก่อนร่างกายและอาการเจ็บป่วยของสองแม่ลูกจะดีขึ้น และผักก็งอกงาม แถมปลอดภัยอีกด้วย ทีมงาน WFN น้องๆทั้ง 4 คนช่วยกันทำงานอย่างหนัก ทั้งต่อบทติวนักแสดงมือใหม่ และช่วยกำกับในทุกๆขั้นตอน งานหินหินเมื่อเราร่วมมือกันทุกอย่างก็สำเร็จได้ แล้วพบกันใหม่กับเบื้องหลังครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ